ฮะวันนี้จะพามาดูตู้ซักผ้าฮะ Panasonic 7.5 กิโลกรัม ตัว spin ฮะ ตัวนี้ฮะ มอเตอร์น่าจะพังฮะมันไม่หมุน ถอดออกไปแล้วฮะ ไปดูมอเตอร์กันฮะ นี่ฮะ ไม่ต้องสืบเลยฮะ เป็นสนิมขนาดนี้ น้ำรั่ว ลงโดนแน่นอน มอเตอร์เสียแน่นอนฮะ ของเก่าจะเป็นโมเดลนี้ฮะ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ฮะว่าจะเปลี่ยนมอเตอร์ ย้ายอะไหล่มาแล้วฮะ มาใส่เรียบร้อย ตัวนี้ใช้ cap ที่5ไมโครฟารัดฮะ4 โปน220 โวลต์ cap คอมที่ เส้นสายไฟ yellow ฮะเหลืองกับแดงฮะ blue เป็นเส้น common ฮะ ไฟตรงเส้น blue เดี๋ยวไปดู cap เก่าฮะใช้ได้หรือเปล่า ตัวนี้เป็น cap เก่าฮะ cap เก่าจะเป็น ค่า2ค่าฮะ คุมมอเตอร์ถังปั่น แล้วก็ถังปั่นแห้งฮะ9.5 ฮะ ถังซักอยู่ที่ 9.5 ไมโครฟารัดฮะแล้วก็ ตัวถัง spin ฮะถังปั่นแห้ง อยู่ที่ 3.5 ไมโครฟารัดฮะ cap เก่าใช้ไม่ได้ฮะเราก็ ใช้ cap เก่า คุมแค่ ถังซักครับ ใช้แค่ตัว 9.5 ไมโครฟารัดฮะ เอาอีกค่าหนึ่งตัดทิ้งไปฮะ นี่ฮะ เส้นนี้ฮะไม่ใช้เราตัดทิ้งไปเลยฮะ ให้ตัวนี้มันคุมแค่ ตัวถังซักอย่างเดียวฮะ ให้มันคุมมอเตอร์ 9.5 ไมโครฟารัดอย่างเดียวฮะ ตัวนี้เป็นค่าคู่ฮะไม่จำเป็นฮะต้องเปลี่ยนค่าคู่ เปลี่ยนเป็น capacitor เดี่ยวก็ได้ฮะค่าเดี่ยว คุมตัวใครตัวมันไปเลยฮะ ตัวนี้เป็น capacitor ฮะ เป็น capacitor ค่าเดียวฮะ เอามาใช้กับมอเตอร์ถัง spin ตัวเดียว ถังปั่นก็ใช้ของเก่าไว้ฮะ แค่ตัดสาย ทิ้งไป2สายฮะ สาย 3.5 ไมโครฟารัด นี่ฮะ หนึ่งค่า ก็ต่อเข้านี่ฮะ ต่อเข้า yellow ฮะ เหลืองกับแดงฮะ เหลือง นี่ฮะเหลืองแดง เหลืองแดงเข้ากับ capa ฮะ แล้วก็น้ำเงินฮะ น้ำเงินเราเข้ากับ เส้นไฟฮะของเส้นเดิม เดี๋ยวไปต่อกันฮะ เดี๋ยวมาต่อ capa ก่อนนะครับ capa ถัง spin อันนี้เราไม่ใช้นะครับ capa ตัวเก่าครับ คุมแค่ถังซักอย่างเดียวฮะ สายนี้ฮะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยฮะ ก็พันเทปไปสักหน่อยฮะ ตัวเก่าเป็น capa ที่มีค่า2ค่าฮะ สำหรับคุมมอเตอร์2ตัว เราเปลี่ยน มอเตอร์ถัง spin ใหม่ฮะเราต้องดูค่าว่ามอเตอร์ตัวนั้นใช้กี่ไมโครฮะ ใช้ capa กี่ไมโครฟารัด เวลาไปซื้อจะได้ซื้อ ทีเดียวฮะไม่ต้องวิ่งหลายรอบ อันนี้มาต่อ capa ฮะ capa ถัง spin ฮะ ใช้ capa ที่มีค่าเดียวฮะเป็น มอเตอร์ใช้5ไมโครฟารัดฮะ แต่ส่วน capa ใช้6ไมโครฟารัด บวกลบ 5% ฮะใช้ได้ฮะ ก็มาต่อที่ เหลืองฮะ เหลืองกับแดงฮะ ส่วนเส้นน้ำเงินเป็นเส้นไฟฮะ แล้วก็พันสกอตเทปฮะ พันสกอตเทปฮะ ท่อหดมันใหญ่ไปหน่อยฮะ แท่นไฟมอเตอร์เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ของเก่าจะเป็นสีเหลือง ส่วนมากมอเตอร์ชอบเสียฮะรุ่นนี้ ถังคู่อย่างเงี้ยฮะใช้มา2ตัวฮะ มอเตอร์ถังสปินไปก่อนทุกทีฮะ บางทีก็ซ่อมไม่ฟื้นนะต้องซื้อใหม่ ตัวนี้ลองซ่อมดูก่อนฮะ นี่ฮะเรียบร้อยเดี๋ยวไปลองกันฮะมอเตอร์หมุนทางไหน เดี๋ยวมาลองกันฮะเสร็จแล้วฮะ เหลือแต่เก็บสายไฟ นี่ฮะ ใช้ได้ฮะแรงดีฮะ